สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคน บังลมนี่อยู่นี่
จี้ไว้ตำมือแลงหมด
ฮะ
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ครับผมมากินข้าวนำกัน
มาจ้ะ จี้
ข้าวเหนียวฮ้อนๆจี้ตำแจ่ววะ
ตำแจ่วหมูแลง หมูแลง
คือบ่พริกหยวกนะตำไม่จีน้ำคือจัด เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ได้หรอก
เอาทานมันที่หมด
พี่ จ้า มาพี่น้องกินข้าวนำกัน เห็นบ่ กี้กี้บักเขียไว้กี้บักเขียเผาไว้ อืม เจ้าบักม่วง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องมึง
ตอนนี้แล้วเนาะ
อืม จี้บักเขีย จี้บักเขียกับจี้บักพริกไว้ เอาหอมกระเทียมมาจี้น้ำจังหน่อย น้ำเนี่ย
มาเด้อมาเด้อจ้า พี่น้องจ้า
มาเด้อสุคนครับผมกินข้าว ลมแห้งเนี่ย เสลภูมิหนาวมาก ยานอน
ออกมาทางนอกพี่บ่
อืม บรรยากาศดีปะบ้านของ
หนาว
เอาเขาก็เอาปิ้งปลาไปให้
กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้ว เดี๋ยวแม่จะเอาไปกินมาสวยมันเนาะ เจ้าหิวเมื่อไหร่คนเดียวบ้านแม่กินแล้ว เพิ่นกินข้าวแล้วไหม ปิ้งปลา อุ้ยตำ บัก ปลาแห้งปลาขี้กัว ใส่ก็บกม่วง แซ่บ อืม กำเนื้อคือบ่เข้มข้นวะเนาะ
บ่คือเจ้าอำ
เนาะ อืม ขนาดควบคุมการผลิตโดยเชฟไง มันก็บ่คือจังเชฟเฮ็ดเลยเนาะ ลูกลูก ลูกกระจอกเฮ็ดแหมมันก็บ่คือจัง
ลูกชีส
ลูกกระจอกเกิน เป็นลูกกระจอกเลย เฮ้ยแซ่บบ่
ผักนี่ตั้งใจมันเปียเด้อพี่น้องเด้อ
มันยังอ่อนแขวละลายคือยัง คือยัง แกงยังวะ แกงเทโพบ่เอ้ยแกงยังก็
ต้มจับฉ่าย
เออต้มจับฉ่าย ผักกวางตุ้งเข้ามากินได้ทั้งกลางขนาด บรรยากาศ ที่ดี ชิวๆ นี่เสียงเพลงฟังบ้าง
เสียงนกก็มีเด้อ
เสียงนกก็มี
ปลาตัวหอนหมูเว้นนี่แม่กินได้บ่นะ
จ๋า อืมอีหลาอยู่หันละ จ้า
ระวังหัวต่ำเด้อ
จ้า ดูหนังพงก็ดีจังซี่ล่ะ
ม้ามขึ้นได้หน่อยเดียว
มือ มือได้หมอบ่
ถ้าเป็นผู้นี่แล้วลอกออกเบิดเด้
อืม จังบ่หยาบ
แล้วยานยี่แม่กินบ่ได้
เพิ่นว่าสิเข้าไปซื้อแพมเพิร์สมั้ง
แล้วบอกเขาเข้าไปบ่
บ่ ไปแล้วมั้ง
ผู้ใดอยู่นำอีแม่ให้
พอ แพมเพิร์สย้ายหมด แพมเพิร์สผู้เฒ่ามั้ง เมื่อวานก็ไปขายเขา ไปน้องไปขายเขา ไปขายเขาให้เมื่อวาน ใหญ่ว่ามีเงินวะนั่นโอ้ยข่อยก็บ่มี แต่ข่อยถูกรางวัลใหญ่ๆเนี่ยมัน ข่อยมันบ่ซื้อหวะ <laughs>
ตกลงกันว่าปีนี้สิบ่เล่นหวย
จ้า จ้าจ้า สิบ่เล่นหวย ซื้อแต่ลอตเตอรี่อ่ะ อืม ตำแจ่วนี่แซ่บเด้เนาะแม่
จ้า
หวาน เอาหอมกระเทียมมาย่างนำ หอม ใส่พริกอ่อน อืมแซ่บ
อืม
แก้วม่วงเอาไว้เด้อ แซ่บมาก ก็อิ่มเร็วเถอะวะ
เจ้ากินหยัง
เรา
ไปเต้นให้ย่าเบิ่ง เห็นคลิปบ่
อืม
ผู้ใดมาเปิดให้เบิ่ง
เบียร์
เต้นสองคนกับลูก
<laughs> กินข้าวกินข้าวในผับเลย <laughs> กินข้าวในผับเลย บรรยากาศดีปะ ดินเนอร์
อิหยังอ่ะ
แอลเพียเพีย
อืม ไปเต้นให้ย่าเบิ่งสองคนกับลูก ว่าแต่ย่าได้คลายเครียด
ไปรุ่น
พ่อบอกไปต่อโทรทัศน์ให้อีแม่เบิ่ง เอาโทรทัศน์ลงมาจากเคียงบ้านไง
ให้ไปให้สร้างหน่อย
เออ
เอาบันเทศเป็นเนาะ ต่ออยู่คือบ่ให้ต่อเฮ็ด
ไม่ได้ไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
บ่ยามมื้อเช้าหวะ จอยมันก็เฮ็ด ก็คือบ่ให้มันเฮ็ด เอาเฮ็ดเป็น เอามาเฮ็ดเป็นเนาะเอามาสิจูนเป็น
ของเจ้าของก็ไปเอิ้นสร้างสิ
อืม มันบ่จูนบ่เป็นเด้อ อืมครับ
ยิ้ม
บิดฝา อืม น้ำแซ่บเลย ไม่แม่เนาะ
จ้ะ
ต้องลอกออกเผา เผาดิแม่เผาแล้วลอกออก
อืม
มันจึงจะออกไง
ปูแล้วหลอกออกเลย ไปก่อนนะจ้าพี่น้องจ๋า